ปวดฟันทำอย่างไรกันดี วันนี้จะแนะนำสมุนไพรตัวนี้นะ ปวดฟันคุณต้องมานำนี่เลย สิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือ ทองพันชั่งค่ะ คุณนำทองพันชั่งเนี่ยนะนำใบใบที่แบบไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะนำมาล้างแล้วนำมาตำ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 แล้วคั้นเอาน้ำเขียวๆของเขานะ น้ำเข้มๆอ่ะ แล้วนำมาอุดฟันของคุณตรงที่คุณเป็น เอ่อเป็นเขาเรียกอะไรปวดฟันแล้วที่มีรูแมงนะคุณหยอดลงไปแค่นั้นคุณทำแค่นี้แหละอาการปวดฟันของคุณไม่ว่าจะปวดแค่ไหนนะ ทองพันช่างแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้แนะนำสมุนไพรอีกตัวก็คือทองพันช่างเนาะปัญหาเรื่องสุขภาพนะ ถ้าคุณเห็นเบญพชระเมื่อไหร่คุณต้องนึกถึงเลยนะ อาการแน่นๆเหนื่อยๆหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันเพลีย ใจสั่นๆอย่างเงี้ย พี่หมอได้ให้คำแนะนำปรึกษากันหลายๆท่านไปเลย หายได้ดีมากๆเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงจากอาการดังกล่าว ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชระค่ะ